ได้เจอแฟนๆในรอบหนึ่งเดือนก็ว่าได้นะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ถ่ายซีรีส์กันค่อนข้างหนักเนาะก็ใกล้ใกล้จะหมดปีแล้วก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสพอดีพอมาเห็นว่ามีคนเยอะมาไอ้ยมาเยอะขนาดนี้ก็ดีใจครับผม
ครับผมแล้วเนื่องด้วยเป็นวันคริสต์มาสก็อวยพรให้ทุกคนนะครับผมสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผมก็ขอให้เอ่อในปลายปีนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับและขอให้ปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเอ่อขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาสำหรับทุกคนนะครับผมแล้วก็ระวังตัวกันช่วงปีใหม่กันด้วยนะครับ
ครับ
ไว้ซีรีส์เป็นไงบ้างคะตอนนี้ถ่าย
ซีรีส์เป็นยังไงบ้างครับ
เห็นบอกว่าถ่ายหนักเนาะ
หนักขนาดไหน
ซีรีส์ตอนนี้เรากำลังเร่งถ่ายกันอยู่ครับตอนนี้ก็คิวที่สิบแล้ว
เออ
ครับผมใช่ก็กำลังเข้มข้นนะครับผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอนครับผมสนุกแน่นอนฮะ
ครับผม
หนักขนาดไหนคะสำหรับเรื่องนี้
จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมว่าอืมพูดไงให้มันไม่ spoil เยอะ
อ่ะ
คืออ่าเรื่องนี้มันใช้ location ค่อนข้างเยอะครับผมผมว่า
ใช่ครับใช่
ถ้าสิ่งที่หนักสำหรับเราสองคนเนี่ยคือการไปในแต่ละ location ที่มีความห่างไกลจากตัวกรุงเทพเยอะหน่อย
ห่างไกล ใช่ครับใช่
อ่าและมีการใช้หลายๆ location หน่อยดังนั้นเอ่อปลายปีนี้ต้นปีหน้าก็จะเป็นช่วงเดินทางของเราสองคนเหมือนกันครับผม
yes
คือเดินทางเยอะเหรอคะ
เรื่องทางเยอะ
ใช่ครับผมเดินทางไปถ่ายครับผมใช่ก็อาจจะมีที่ไหนบ้างก็ต้องรอติดตามนะครับผมเพราะว่าก็เดี๋ยวจะไป
ก็เดินทางไปถ่ายครับผมใช่ครับ ครับผม
spoil เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นไง
ครับผม
อย่างอย่างคิวก็จะเริ่มถ่ายตั้งแต่แบบช่วงนี้ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะออกแกนตรงนี้ไปเลยไหมครับ
อะไรนะครับ
การถ่ายทำอะไรก็จะเริ่มเริ่มเลยปีใหม่เออไม่ได้หยุด
เห็นบอกว่าปีใหม่ไม่ได้หยุดเพราะว่าจะไปถ่ายด้วยเป็น
ใช่ครับจริงแล้วพรุ่งนี้ก็ถ่ายต่อเลยครับผมพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ถ่ายต่อครับแล้วก็ได้หยุดช่วงวันปีใหม่เนี่ยแหละครับผมแล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็กลับมาถ่ายต่อเลยครับผม
อ๋อใช่ครับ ไม่ถ่ายต่อนะครับ นิดนึงหยุดนิดนึงแล้วกลับมาถ่ายต่อเลยใช่ครับใช่
จะได้ดูตอนไหนกันคะแฟนๆเรื่อง
ไอ้นะครับ
เรื่องนี้แฟนๆจะได้ดูกันตอนไหน
จะได้ดูกันตอนไหนเอ่อ
จริงๆแล้วคัน
อยากพูดมากเลยแต่เรา
คันคันคันปากอยู่นะครับผมแต่ว่าก็เร็วๆนี้แน่นอนครับผมเชื่อว่าแบบไม่นานเกินรอครับผมใช่
คัน ครับผมก็ฝากติดตามทาง Official จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยครับผม
ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ถ่ายตามไปประมาณ
ตอนนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ประมาณสิบคิวได้แล้วตอนนี้ครับใช่
ครับผม
แต่ว่าคิวตอนนี้ก็คือทุ่มให้กับซีรีส์เต็มที่เลย
ตอนนี้ผมทุ่มให้กับซีรีส์เลยครับเพราะว่ามันก็เห็นแฟนๆทุกคนก็คือตั้งหน้าตั้งตารอด้วยเราก็อยากทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผม
แต่ก็ยังมีโอกาสได้ออกมาเจอแฟนๆเนาะ
ใช่ครับอย่างเช่นวันนี้ก็เราได้มาเจอแฟนๆกันแบบว่าเออเต็มพิกัดเลยครับคนให้กำลังใจเยอะมาก
ก็ ใช่ครับ ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าตอนช่วงเมื่อก่อนครับ
อยาก แต่ว่าก็รอดูเนาะ
ครับผมก็รอฝากดูกันด้วยนะครับ
รอดูนะครับ
อ่ะถามถึงสตาร์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะเราสองคน
สตาร์ลิมปิกใช่ไหมครับ ผมก็
ครับ
ทำผลงานไว้ยังไงบ้าง
สนุกสนุกดีครับผมก็คือผมกับภูวินก็คือไม่ได้เล่นกีฬากันนานแล้ว
ให้คนละแผลเออ
ผมจำได้เลยว่าผมเล่นกีฬาล่าสุดก็คือสมัยแบบมัธยมเลยครับผมแต่นี่
เออ
ครับผม
ล้มเจ็บนิดหน่อย
เออ
ครับผมก็เล่นบาสล่าสุดก็เหมือนตอนมห้ามหกเหมือนกันครับผมก็พอได้กลับมารอบนี้ก็ได้แผลมาสองข้างเลยครับ
ไม่ใช่ใช่
ตอนนั้นมันเป็นยังไงภูวินมันเคล็ดหรือมันอะไรอ่ะ
ทั้งขาสองข้างเลย เออมันไม่ได้เคล็ดครับผมมันน่าเอ่อที่ผมสันนิษฐานนะเหมือนกับว่า ช็อตแรกเรายังไม่ได้ชินกับพื้นเท่าไหร่ แล้วเราสะดุดพื้น
ใช่
แล้วช็อตที่สองพอขึ้นมาเอ่อมันน่าจะเหมือนไปลื่นเหงื่อ
ไปเล่นเหงื่อใช่ใช่
ตรงนั้นเนี่ยแหละครับผมมันก็เลยเหมือนกับว่าพอขึ้นมาจังหวะสองจะวิ่งต่อแล้วมันสะดุดเหงื่อ
ล้มอีกรอบ ครับผมใช่
แล้วมันก็เลยลงไปกลิ้งอีกรอบครับผม
แต่มันก็ยังแบบว่าลุกขึ้นมาเล่นต่อนะ
<laughs> ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ ตอนนั้นมันแบบอะดรีนาลีนมันยังแบบ
เอออยากอยากพุ่งอยู่
ยังยังพุ่งอยู่แล้ว
ยังพุ่งยังพุ่งอยู่
ถึงแม้ตอนออกมาเนี่ยก็เออ เหมือนใจมันยังเต้นอยู่มันใจมันอยู่กับแมตช์อยู่ดังนั้น เราก็ลงไปเล่นรอบสองได้ แต่พอหลังจากรอบสองเสร็จปุ๊บพอทุกอย่างเริ่มเย็นลงแล้ว เราเริ่ม
เริ่มเจ็บ
เริ่มเจ็บแล้วเริ่มมาแล้วใช่
เริ่มปกติเออเราเริ่มเจ็บแล้วเราแบบ
เริ่มรู้สึกตัว
เอ๊ะทำไมเราเริ่มแบบเดินแบบขาเริ่มกระเพก
แต่ไม่ถึงกับต้องขั้นไปหาหมอเนาะ
ครับผม
โอ้
ครับผมก็ไม่ได้ไปหาหมอครับผม แต่ว่าก็ทำแผลแล้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ
มีหมอดีทำให้หมอ
หมอด
หมอีดีหมอจิม
อ่าใช่จริงๆแล้วมีหมอแพทย์สนามของเรา
ภาคสนามภาคสนาม
ใช่เรามีหมอของเราเป็นของเราเอง
คือจริง ๆแล้วก็ อาจจะเป็นตลกร้ายก็ได้นะ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายโปรโมทของ Starlympic เนี่ยเอ่อมันมีการสัมภาษณ์กันบ้าง
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งในสิ่งที่ผมพูดไปก็คือว่าเอ้ย ทีมเราเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะเรามีหมอจิมอยู่เป็นหมอแพทย์สนาม
ใช่ แล้วคือตอนล้มคือมันนั่งเพื่อหมอจิมคือนั่งอยู่ข้างๆพอดีแล้วตอนนั้นนะ
ใช่ก็
ประจวบเหมาะสุด
จากที่พูดวันนั้นเราก็ได้ใช้หมอจิมจริง ๆ <laughs> ในวันจริงก็อาจจะเป็นตลกร้ายนิดนึง
ๆครับ
ครับผม
ปอนปอนล่ะเรามีเป็นห่วงอะไร
แต่ว่า ตกใจไหมตกใจไหม
เออใจไหม
ตอนแรกผมตกใจอยู่ครับแต่ผมเข้าใจเขานะเพราะว่าตอนที่ผมลงไปเล่นอ่ะคือพื้นมันค่อนข้างแบบไม่ชินเพราะทุกคนที่ปกติเราอาจจะเล่นกับแบบว่าแบบพื้นปูนบ้างไม้พื้นปาเก้บ้างแต่เนี้ยมันเหมือนกับว่าพอมันเป็นสนามจริงอ่ะตอนแรกก็จะมีความแบบ มันมันมีความแบบสะดุดง่ายอะไรเงี้ยพื้นค่อนข้างเหนียวใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็เข้าใจครับผมใช่ตอนแรกเห็นก็ตกใจแบบเอาแล้วล้มแล้วเป็นแผลแน่นอน
ใช่ครับใช่
เออ
ตอนแรกคือยังเห็นเป็นขาวๆเฉยๆพอสักพักนึงเลือดมาแล้ว
อ่าใช่
อ่า
แฟนๆก็เป็นห่วงบอกแฟนๆหน่อยครับว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใครเป็นห่วง
ครับตอนนี้ก็โอเคครับผมเดินได้ปกติครับวิ่งได้ปกติครับมีอุปสรรคอยู่อย่างเดียวครับผมในชีวิตคือบันไดครับ
คือขึ้นลำบากใช่ไหมมัน
เวลาขึ้นมันจะมันจะ
มันมันมันหัวเข่าพอดีมันจะตึง
ตึง มันตึงเออ
ตึงๆใช่เข้าใจ
ตอนนี้ก็คือยังตึงอยู่
ๆยังตึงอยู่ครับผมใช่
นอกจากหัวเข่าจะได้ข่าวว่ามีสะโพก
อ๋อใช่มีสะโพกนิดหน่อยครับผมก็น่าจะเป็นจังหวะตอนที่ขึ้นมาแย่งบอลกันเนี่ยแหละครับ ก็โดนชนกับคนอื่นเขา ครับผมก็โดนหมดเลยครับ
โดนมาเลยผมก็โดนเหมือนกันครับใช่เพราะเป็น
ปอนโดนโดนใครครับ
บอลโดนอะไร
ผม น่าจะโดนอ๋อเพื่อนรักเขาโดนนีโอครับผมแต่ว่าก็แต่เขาแต่เข้าใจมันเป็นมันเป็นกีฬาปะทะไงก็อาจจะมีบ้างครับผมใช่เป็นปกติครับ
เพื่อนเราเพื่อนรัก
แต่เมื่อกี้ลาแพ้ก็เนี่ยก็โดนทุกอย่างเลยตรงนี้ก็โดน
เรียกว่าสนุกสนานด้วยแล้วก็ได้แผลกลับไปด้วย
ใช่ครับผมใช่
ใช่ครับผมแต่สนุกครับ
แต่ สนุกเลยผมรู้สึกว่าแบบว่า คือรอมานานเหมือนกันอยากแข่งกีฬากับเพื่อนๆในค่ายก็ได้ได้จัดเต็มแล้วฮะ
ครับผม ใช่ครับ ปีนี้จัดเต็มแค่ไหน ปีหน้ารอดูแล้วกัน
รอดูแล้วกันใช่
เออ spoil ให้ทราบเลย
ปีนี้ก็คือฟิตซ้อมเลยไปถึงปีหน้า
โอ้เอาเวลาไหนไปซ้อมก่อนครับ
นี่ นี่ผมจะบอกกันนะว่า
ซีรีส์ที่
ทีมทีมสีดำเนี่ยพี่จอร์จนี่เขาเตรียมแผนสำหรับปีหน้าแล้วอ่า
ครับผม
ปีหน้าเขาพักทีมใหม่
ปีหน้าครับทีมน่าจะครับทีมใหม่ครับใช่
น่าจะครับผมน่าจะ
ภูวินคะถามนิดนึงมันเหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้เราออกมาที่มีแฟนคลับมาขอใเราเซ็นโปสเตอร์เอ้ยไม่ใช่รูปโพลารอยด์อะค่ะ
ครับผม
แล้วเหมือนแบบเอาไปขาย
ครับ
อืม
คือ ถ้าพูดถึงเหตุการณ์นั้น ก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือผมกำลัง แป๊บหนึ่งมันมันสักพักแล้วผมกำลังเรียบเรียงอยู่อ๋อวันนั้นเป็นวันในนี้ครับผมเป็นวันซ้อมรับปริญญาของที่จุฬาครับแล้วเราก็เอ่อไป แสดงความยินดีกับพวกพี่ๆบัณฑิต ที่คณะครับผมแล้วเอ่อก็มี ก็มีพี่ ก็มันก็มีแฟนคลับบางส่วนที่อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วทีนี้พอดีเรารีบไปงานต่อที่ตึกแกรมมี่เราก็ขึ้น ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วพอดีเขาว่าขอถ่ายรูป แล้วเราก็เลยแบบอ้าว แบบตอนแรกก็ปฏิเสธไปแล้วว่ารีบไปแต่ว่าเขาแบบเอ้ยขอจริงๆเขาบอกว่าเออแบบเขาจะกลับประเทศแล้วจะไม่อยู่แล้วเขาเขาเลยมาขอถ่ายถ่ายโพลารอยด์ไว้หน่อยเราก็อ่าโอเคได้ลงมาแล้วก็ถ่ายแล้วพอเราเห็นว่ารูปนั้นเนี่ย ไปโผล่อยู่ในเว็บขายของเราก็ยิ่งเสียความรู้สึก ด้วยเพราะว่าวันนั้นเขามาบอกกับเราว่าเออเขาจะกลับมาประเทศแล้วเขาจะเขาไม่อยู่มาเจอเราแล้วแล้วพอเราเห็นแบบนี้มันก็ มันก็ hurt ครับมันก็
เป็นแฟนๆชาวจีนเหรอ
ครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมครับจำไม่ได้แล้วครับ
อย่างวันนั้นคือเราเรารู้เองหรือว่ามีใครส่งเข้ามา
มีมีแฟนคลับส่งมาให้ครับผม ว่าแบบเอ้ยมี
มีรูปเราไปขาย
คือตอนแรกก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรหรอกครับผมแต่มันมันมีเรื่องนี้ด้วยเราก็เลยเสียความรู้สึก
เขาเข้ามาตรงๆเลยเหรอครับหรือว่าเขามีผ่านบอกใครผู้จัดการก่อนไหมว่าจะเข้ามาให้เราเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นะครับ
เขาเข้ามาตรงๆไหมหรือว่ามันต้องผ่านการคุยอะไรก่อนว่าเออจะให้เซ็นเซ็นรูปตรงนี้
เขาก็เขาก็ขอถ่ายแล้วก็แล้วก็ขอให้เซ็นเนี่ยแหละครับผมครับ
หลังจากนี้ภูวินต้องระวังไหมเวลาแบบจะเซ็นอะไรหรือจะถ่ายรูปกับใคร
จริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับผมเพราะว่ายังไงแล้ว เราก็ เรารู้สึกว่า คือ ผมจะอธิบายยังไงดี มันเป็นสิ่งที่เราทำเป็นปกติอยู่แล้วดังนั้นเอ่อ แล้วเราทำเพื่อแฟนๆ ที่เขาติดตามและเขารักเราอยู่แล้วครับผมดังนั้นใครมาขออะไรแบบนี้ผมก็ยังทำให้อยู่เหมือนเดิมครับ
แต่มันจะทำให้คนที่แบบว่าเขาอยากได้จริงๆอ่ะมัน
ไม่ ใช่มันก็ทำให้คนที่แบบอยากได้จริงๆหรือว่าแบบเอ่อ มีคุณค่าทางใจกับอย่างนั้นจริงๆมันก็ทำให้มันมันก็รู้สึกทั้งสองฝ่ายครับผม
อย่างปอนเคยเจอบ้างไหมแบบนี้
ผมก็จริงๆผมเคยเจอบ้างครับผมอย่างเช่นแบบเวลาบางทีผมอะไปกินข้าวดึกๆอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าอาจจะแบบมีมารอขอถ่ายรูปกับลายเซ็นเคยเจอคล้ายๆกันแล้วเขาบอกว่าเขาจะกลับที่ของเขาแล้วอะไรเงี้ยแบบกลับประเทศเขาแล้วเราก็แบบเราก็สงสารเขาก็อาให้เขาถ่ายรูปด้วย
แต่ยังไม่เอาไปขายเหมือนกันเนาะ
ไม่แต่ไม่ได้เอาไปขายไม่ได้ขาย
อ่ะอยากอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับที่เออเตือน
เตือนเออให้เตือนดีกว่า
ไอ้นะครับ
อยากจะ
ฝาก
ผม
เตือนหรืออยากจะบอกอะไรคนที่ทำแบบนี้
เตือนคนที่แบบ
ไม่ก็จริงๆแล้วก็คงไม่ใช่เป็นการเตือนหรอกครับผมแต่ก็เป็นการบอกว่าเออแบบ ถ้า ถ้า การตั้งใจของการขอถ่ายรูปคือการจะเอาไปขาย เออ เราเก็บไว้กับตัวเองดีกว่าไหมจะได้เป็นคุณค่าทางใจของคนที่ถ่ายด้วยครับผม ครับผม
โอเค โอเคครับ
เอ่อ
ไม่ได้ เหลือได้ละ โอเคกล้องพี่หน่อยนะโอเคค่ะกล้องพี่เลยโอเคค่ะ
ได้ครับ
ต้องที่ต่อนะนำมือ
เนี่ย
โอเค